อันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ Isuzu 3000 เทอร์โบนะคะ ที่จะนำมาติดตั้งเครื่องยนต์นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ เป็นอีแต๋นนะคะ อีแต๋นติดวางเครื่องยนต์ เทิร์นเครื่องเทิร์นเกียร์นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะทักหาแม่ค้าได้เลยนะคะ 089-2411962 นะคะ เครื่องของเรานะคะก็คือจะมาแบบสภาพแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นเครื่องที่เราเน้นว่าเราอยากได้เครื่องแบบนี้นะคะ เครื่องที่แบบเก่าๆมาเลย ไม่มีการผ่าน การจับตัว ใหม่มาใส่นะคะ ก็คือเราจะเอาแบบเก่าๆแบบนี้แล้วเราก็มาเช็คสภาพนะคะ เช็คสภาพแล้วก็ติดเครื่องไล่น้ำวนอยู่ประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ ดูกำลังเครื่อง ดูแรงเครื่อง ดูว่าน้ำมันมีออกตามตัวเครื่องหรือเปล่านะคะ ถ้า ลักษณะอาการเป็นแบบนี้เราก็จะเปลี่ยนเอาตัวใหม่มาใส่นะคะ ก็คือถือว่าเครื่องตัวนี้ไม่ผ่านนะคะ ก็คือถ้ามาแบบนี้โอเคอุ่นใจแน่นอนนะคะ แต่เราก็คือจะถอดเกียร์นะคะ เช็คดูเกียร์ เช็คดูตัวเทอร์โบว่ามีน้ำมันออกจากตัวเทอร์โบหรือเปล่านะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักหาได้เลยนะคะ 089-2411962 นะคะ ตอนนี้ก็ รถจอดรอคิวเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนเครื่องยนต์ก็ตอนนี้เข้าคิวรอกันแล้วนะคะ3 คัน ถ้าใครอยากจะเพิ่มเติมนะคะ ก็ นำรถของท่านเข้ามาได้เลยนะคะ หรือถ้าไม่สะดวกมานะคะ ให้เราไปรับนะคะ ไปรับบริการก็จะมีในส่วนของค่า บริการนะคะ รับส่งให้นะคะ3,000 เทอร์โบสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอเช็คนะคะ เราก็ติด ไล่น้ำกันสักหน่อยนะคะ วันละ 4 ชั่วโมงสัก 2 วันนะคะ ถ้าเครื่องไม่มีปัญหาก็ทำการขึ้นไปได้เลยนะคะ ประกอบได้เลย โอเค